คลิปนี้ครูมาสรุป 5 อันดับแฮชแท็กของ TikTok ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหมวดหมู่ของการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็ ครูก็นำข้อมูลมาจากรายงานประจำปี 2021 นะคะ โดย TikTok for Business นั่นเองค่ะ ใน 5 อันดับนี้นะคะ TikTok เขาได้บอกเอาไว้ว่าเป็นหัวข้อที่สามารถใช้วัดว่าหัวข้อเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปใช้หรือว่ามีคนพูดถึงในประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาก็นับมาจากจำนวนโพสต์ที่นำไปใช้งานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูจะพูดชื่อแฮชแท็กทีละตัวไล่จากจำนวนยอดวิวมากสุด อันดับที่ 1 ไปจนถึงอันดับน้อยสุดอันดับที่ 5 นะคะ อันดับ 1 นะคะ มียอดวิวสูงถึง 319 ล้านกว่าวิวนะคะ คือแฮชแท็กตกหมึกฟรีค่ะ อันดับ 2 ยอดวิวอยู่ที่ 105 ล้านกว่าวิวนะคะแฮชแท็กเที่ยวไทยค่ะ อันดับ 3 ยอดวิว 88.8 ล้านกว่าวิวนะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กทริปไทยแลนด์ค่ะ อันดับ 4 ค่ะ ยอดวิว 77.7 ล้านกว่าวิวนะคะแฮชแท็ก diving ค่ะ แล้วก็อันดับ 5 มียอดวิวถึง 71.7 ล้านกว่าวิวนะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กชีวิตติดเกาะค่ะ